สวัสดีครับวันนี้น้าต่ายออกมาออกหมายกับ เซียนหนึ่งลายครับผม
ไหนสดล่ะ
เปล่าพี่ถ่ายวิดีโอไว้ เดี๋ยวเข้าไปตัดต่อ
วันนี้เราก็จะเอาตัวนะครับ เฮ้ย
ถ่ายคลิปขนาดนี้
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ
มีตัวครับมีตัวครับ
เรียบร้อยครับ กล้องไม่เป็นไรอาจารย์หนึ่งเอาแล้ว เหยื่อเขาดีจริงๆ มีตัวใช่ปะ
มีตัวมีตัวเฮ้ยหลุด ได้เฮ้ย
ดีไปกล้องแม่ง
เหี้ยเบ็ดขาดไปเลย เนี่ย
เปล่านี่ไงเบโต้ดีว่ะ เบโต้ดีว่ะ
เบ็ดขาดไปเลยครับ เนี่ยครับ ตัวเบ็ดขาดไปเลยท่านผู้ชม
นี่ไงครับ นี่ครับ
ไอสัตว์เอ้ยแม่งตัวเบ็ดขาดไปเลย
นี่ นี่ไงครับ
โอ้โหไซส์ใหญ่ว่ะ
มาแป๊บเดียวเนี่ยฮะ เขาคงมองเหยื่อดีเฮ้ยดีดี เอาพี่หนึ่งจะไม่ทำมันหลุดไปแล้ว พี่โชว์ก่อน
ไอ้ยี่ตัวเบ็ดขาดไปเลยอ่ะ
นี่ เป็นไงครับ ของแท้ ของแท้ฮะ
ชี้ตัวเบ็ดขาดไปเลยว่ะ โอ้โหว่าแล้วมันหลุดง่ายจัง เราจะทำไงกับเหตุการณ์นี้ดีครับเซียนตา
เราก็ต้องยอม หลุดเปล่าวะ
ไม่ทำดีนะเดี๋ยวแม่งลากกระชังไว้
เนี่ย เขาบอกหลบปุกว่ะ
ไอ้เชี่ยเอ้ยเบ็ดหลุดเลย เราพอเลย ได้แล้วเนี่ยสองตัวพร้อมกันเลยแต่ของพี่หนึ่งมันขาดไปแล้ว
ไม่เหยื่อมันดีแต่ว่ามัน เอาเหยื่อ
มัดยังไงเนี่ยตายมันจะหลุดวะเนี่ย
ฮะ
เขามัดยังไง
ผมมันไม่เป็นอันนั้นอ่ะ ผมมันไม่เป็น
จิบหายแล้วทำมาไงเนี่ย
เปลี่ยนแล้วก็ใหม่ดิ หรือว่าเราตะอุยมา ปลากินดี
เหี้ยลงแป๊บเดียวเองนะไม่ถึงนาทีเลย
เหยื่อน้องหอมไง เหยื่อหน้าตายไง
สูตรไหนครับ
รวมมิตรครับ
จำสูตรได้หรอ
สุด ไม่ได้ครับ ของใครเหลือผมก็เอามาใส่หมดนะครับ มีมะพร้าวมีนี่ด้วย ไฮเกรด พอผมถ่ายนี่เสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็ เอาไปต่อทีนึง
มีดมีปะ
มีแต่
กรรไกรอะ
กรรไกรอยู่
ไหนเนี่ย ครีมเหรอ
ได้
ตัดได้เหรอ
ตัดได้ข้างในมันเป็นมีดพี่ ข้างในเป็นกรรไกร
เหี้ย
อาจารย์ต่ายมาหนึ่งแต้มแล้ววะ
เจ็บแม่
เชียนใต้ติดช่อยวะ
โหแม่งเซ็งว่ะนะ
ไอ้อ้วน
เองไม่เซ็งอ่ะเองขึ้นอ่ะพี่ไม่ขึ้นอ่ะ จะหลุดเฉยเยอะ
เอากินอีกแล้วป่ะพี่หนึ่ง
ได้ปะเนี่ย
เดี๋ยวก็วัดไม่หยุดวัดไม่หยุดหรอก ถ้าว่าเราไปตกบ่ออันนั้นแล้วจะได้ขนาดนี้ น่าจะยันเช้าอะ
เออ พี่จะอาภาพรวันนี้
ผมซื้อเบ็ดมา500ตัวแล้วพี่
ซื้อมาเท่าไหร่นะ
500ตัว
ซื้อมาเยอะจังอ่ะ
100 กว่าบาท โยชิอาชิอะไรไม่รู้
เราต้อง ออกเขื่อนแล้วมั้ง
อีนักศึกษาไปครับ
เด็ดไป
โหเดินมาทิ่มทำไงพี่รู้เรื่อง ขุนเท่าผมวะ
เหี้ย ไอ้แม่เจ๊ หลุดเฉย เอาอีกแล้ว มีอาการละ
มีงานอีกแล้ว อะไรวะไม่ได้หยุดเลย
ตาย เดี๋ยวนะตายไม่ได้พัก ทำเหยื่อขายแม่งเลยตาย แล้วตายเยอะไม่พัก
สูตรเยอะเมื่อย
โทรไปเล้าพ่อที่ไหน
โทรไงอะพี่
ฮะ
ถ่ายคลิปอยู่
ฮัลโหลพ่อ ลงเบ็ดไม่ถึง10 นาทีตายได้ตัวแล้วเขาผมขาดเลยเมื่อกี้เนี่ย ได้